อยู่บ่ฝีมือสาวแอนี่ อันนี้เป็นโคซี้นหมูทุกคน มันบ่มีซอสทุกคนมันก็เลยสิจืดๆแหน่ แต่มักเผ็ดเราก็เลยบ่เราบ่ได้ใส่ แกงเผ็ดใส่ ครั้งแรกทุกคนเลย
เด็กเด็กที่ร้านนี่เนี่ยว่าเช่น อืม แล้วก็เลาะมาแข่งนี่คือ
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม สบายดีตอนแลงๆทุกคน มื้อนี้เฮาว่าสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหาอยู่หากินเลยทุกคนเอ้ย อัน มันบ่จักไล่หาทุกคนเอ้ยนอกจากหน่อไม้ ใส่เบ็ดกะบ่ถึแนว เฮาไปใส่ก็บ่ทอดเนาะไปใส่ก็บ่ได้ปลาจักโต เฮาอันเฮาไปซื้อเอาซี้นหมูทุกคนเอ้ย ไปซื้อเอาซี้นหมูอัน อยู่ร้าน ซี้นหมูเขาเจ้ามาแช่แข็งค่ะทุกคน อ่า สี่สิบห้าพันกะ ประมาณ หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทนี่แหละทุกคน ประมาณนี้แหละ ที่เฮาสิมาเฮ็ดกินเฮาว่าสิเฮ็ดแกงเผ็ดทุกคนเอ้ย แต่จักสิเป็นแนวเลยเด้อเพราะว่าเฮาก็ยังบ่เคยเฮ็ดคือกันเดี๋ยวสิมาลองเฮ็ดทุกคนเอ้ยเบิ่งสูตรจาก YouTube หั้นแหละ เฮาบ่เคยเฮ็ด เดี๋ยวครั้งแรกของสาวเอทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสิมาเฮ็ดและอัน เบิ่งแต่ก็เฮ็ดให้แม่เขาซิมเบิ่ง <laughs> ไอ้ทุกคนเฮาสิมาซอยอันเฮาสิแช่ซี้นหมูไว้ก่อนทุกคนเลยเพราะว่าเฮาจะกลับมาแต่หานนะมันก็เลยแข็งเฮาสิแช่ซี้นไว้ก่อน เดี๋ยวเฮาสิมาซ้อมผักอ่ะเฮาสิอันมาซอยกระเทียมท่าทุกคนเลย ซอยกระเทียมซาซ้ำมันหมูมัน มันเปื่อย ซอยกระเทียมกับมะเผ็ดหรือว่าพริก สูตรมาจาก YouTube ทุกคนเลย แต่ถ้าซี้นมันเหลือนี่เฮาสิเฮ็ดโคพร้อมเพราะว่าเฮ็ดอันเดียวย้านมันบ่พอกินทุกคนเลย โดนๆได้กินซี้นเทื่อนึงทุกคน ราคาอิหยังก็แพง เฮ้อจักสิได้กินซี้นเทื่อนึง ส่วนหลายก็มีแต่กินปูกินปลากินหน่อไม้หั้นแหละทุกคน สิมาซอยกระเทียมไว้ เดี๋ยวสิชุบก่อนทุกคนเลย สิชุบแล้วจั่งซอย ซอยกระเทียมกับมาอันมาเผ็ดกันแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้เราสิมาดังไฟกันดังไฟนึ่งข้าวก่อน ทำแล้วทุกคนเอ้ย มื้อหน้าสาวเอสิไปจอมกุ้งอยู่ในห้องนี่ให้เบิ่งทุกคน สิไปแก้มือใหม่เพราะว่าตอนนั้นเราไปบ่ได้ซ้ำแต่เราไปรอบนี้นี่เราสิเอาอันเฮ็ดเป็นจุกไปได้เอาทุกคนเดี๋ยวเราสิบ่โยมเพราะโยมมันมันร้อนไวค้างมาข้าวไว้ก่อนทุกคนเด้อยิ่งๆบ่นี่โอเคค้างมาข้าวไว้เดี๋ยวสิมาจกข้าวเย็นใส่ก่อนทุกคนเด้อข้าวเย็นโอ้ข้าวเย็นเหนียวทุกคนบ่ได้จกใส่ไฟทางไหนเป็นตาติดอยู่วะเดี๋ยวอ่าสิซอยซีนก็เปื่อยละเซฟไว้ถึงตึบซอยซีนก่อนได้บ่ซอยให้ตอนบางๆอ่ะทุกคนมันจังสุกไวตัวนี้นี่เฮาสิเฮ็ดอันผัดอันนั้นเฮาสิเฮ็ดอันเรียกว่าเอิ้นว่าแกงเผ็ดตัวนี้นะเฮาสิโค่เอาทุกคนนะโค่ใส่ผักกะหล่ำตัวนี้เฮ็ดสองอย่างผักกะผักกะเพราเอามาเมื่อวานนี้เหี่ยวเลยทุกคนเลยเนี่ยผักกะหล่ำนี่ใส่ผักกะหล่ำก่อนบัดนี้ใส่นำกันกะหล่ำก่อนทุกคนซอยแล้วจะเอาไปล้างอันถ้าเฮาอันล้างอาจจะเอามาซอยในน้ำมันสิบ่เฮาข้างในกะหล่ำปีหรือเข่งวะเดี๋ยวสิซอยให้หน่อย ล้างก่อนทุกคนเลย ข้าวก็สุกแล้วทุกคนเลย ใส่ข้าวก่อน เครื่องข้าวก็เกมเรียบร้อยแล้วทุกคน ยังแต่สิคั่วแล้วบัดนี้
อย่าอาบน้ำอย่าอาบน้ำอยู่
ทุกคน อ่า ห้าสีนั้นได้ป่ะนี่ สิค้างหม้อ
เช้า อาบน้ำ
เออเอาละ อยู่ ใส่สิค้างหม้อใส่สีอันโคหมูก่อนทุกคน แล้วเราจะเฮ็ดอ่าแกงเผ็ด แล้วพวกใส่ได้
จะอาบน้ำไม่อาบ
โอ้ โอ้ยซื้อ อันได้มาอันได้มาโถพร้อมทุกคน ถั่วฝักยาว
โย่จะอาบอีก หาอยากจะอาบน้ำ อาบ
เดี๋ยวเขาสิเอาอันตอนหมูบ่นั้นมีน้ำมันลงก่อน เพราะเขาบ่มีน้ำมันทุกคน เขาก็เลยใส่อันนี้
ปลาบูตา
ตั้งเว้นละว่า
ปลาไม่ได้
เอาล่ะอย่าปิ้นมาทางนี้กว่า
รถที่บ้านจะอาบน้ำ ตัวจะอาบน้ำอาบอยู่
ผัดกระเทียมก่อน
โอ้ที่แบบ ดีดี
ใส่ลงไปเลย อันนี้เสียไว้อันผัดเผ็ด ทุกคนเฮาผัดกะอันสุกแล้วทุกคนเด้อเฮาสิใส่อันผักก่อนนี่นี่ผักเฮาก็ล้างเรียบร้อยแล้ว มีมะโถพร้อม โอ้ ใส่บ่มีซอสทุกคนเด้อ ใส่แต่เกลือกับแป้งนัวแล้วก็กระเทียมน้ำมันนี่ น้ำมันกับน้ำมันหมูอยู่นี่แหละ เงินใส่ก็เอาไปซื้อซีนเมื่อทุกคนเด้อบ่เลยซื้อน้ำมันเลย ซอสก็แพงนะอยู่บ้านใส่ ทุกคน สุกเรียบร้อยแล้ว แซ่บอยู่ทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวเราสิตักใส่ถ้วยก่อนเลยเราสิเฮ็ดมาแกงเผ็ดต่อบัดนี้ หน้าตาในนั้นทุกคนเป็นตากินอยู่บ่ฝีมือสาวแอนี่ อันนี้เป็นโคชิ้นหมูทุกคน มันบ่มีซอสทุกคนมันก็เลยสิจืดๆแหน่ แล้วมักเผ็ดเราก็เลยบ่เราบ่ได้ใส่ว่าย้านหลานกินบ่ได้ เดี๋ยวสิตักแล้วเราสิเฮ็ดแกงเผ็ดต่อบัดนี้ แกงเผ็ดใส่อันนี้ทุกคนเอ้ยหม้อสีดำๆนี่จะหน่อยที่เราสิเอาอันนี้ลงเลยแม่นบ่สาวแอลืมเบิ่งล่ะ แม่นแนวนี้อยู่บ่ทุกคน แจ่วฮ้อนแหละ เราเอาหมูลงใส่นี่ ครั้งแรกของสาวแอทุกคนเอ้ย มาเบิ่งนำกันทุกคนเอ้ยหน้าตามันสิออกมาเป็นแนวเลย แกงเผ็ดสาวแอ สุมไฟเฮาก่อนทุกคนเอ้ย นี่ ทุกคน ใส่ผักก่อนเลย เราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ผักกะเพรา แล้วก็มะขวิด หน้าตาก็จักแนวใดทุกคนเด้อบ่เคยเฮ็ด อ้าวสาวเอลืมมะเขือ <laughs> เดี๋ยวสิเอามะเขือก่อนทุกคนนี่ มะเขือก็ได้น้อยหนึงทุกคนเด้อ หาเก็บอายุศูนย์นี่ มันยังเป็นบ่หลาย บ่แม่นเป็นบ่หลายกกมันแบบน้ำมันจืมนะทุกคนนะมันสิตายป่าแหละ หม้อใส่เองกันทุกคนเอ้ยใส่มาแต่โดนละมันก็เลยเป็นแบบนี้ ถูมันบ่ออกแล้วทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเราสิโกบไว้ก่อนบัดนี้ มาเบิ่งนำกันบัดนี้ โอ้ ฝนปุกบุกเลยทุกคน แกงเผ็ดใส่ ครั้งแรกทุกคนเอ้ย จักมันสิออกมาเป็นแนวใด อีกจักหน่อยก็ทุกคนมาคือบ่ทันได้สุก ทุกคนเรียบร้อยแล้ว อันนี้แกงแกงเผ็ด <laughs> สี ตัวนี้เป็นโคชิ้นหมู แจ่วนี่ พร้อมแล้วทุกคน ไปบัดนี้ไปกินข้าวนำกันนี่ทุกคน ได้อาหารเพิ่มอันนึงตำมะโถ ตำมะถั่วจ้าโคซีน ไปบัดนี้ พร้อมแล้ว กินข้าวนำกันทุกคนนี่เรียบร้อยแล้ว ข้าวนำกัน สบายดีเด้อล่ะ ไป
เหี่ยว
สิแพ่สบายดีกันบัดนึง ให้ฟังเบิ่งไว้ บ๊ายบาย
สบายดี
ให้จบเจอ เจอเด้
สบายดี
มาทุกคนมาดิ ลงมือเลย
กินกว่ากินข้าวดีกว่า
เอาโคชิหมูแล้วก่อน
นี่นี่ นี่ชู อ้าวซึ่งอันนั้น
ครับ
ซึ่งตัวนี้ได้ ซึ่งตัวนั้นตรงนี้ เอาซึ่ง
แกงเผ็ด
เอาไปเยอะ แซ่บเป็นบ้าง
ตำมาโทษอันนี้ <laughs> ลองพูดจานทุกคน มีแต่แซ่บ อันโคนี่ไม่ได้แบ่ง พวกเนาะ
กินน้ำมาไปนะเหรียญทอง
หนึ่งห้อง
เอาพวกมือปืน บังก็พอละ
อ่ะตัวหน้าเราปรุงอันนั้นนะ ตัวนี้กูไว้มันเด่นมันพูด กิน ท่านอิ่มจัง
ว่ากินน้ำเย็นเหรียญทอง
อืม
หนังมันว่ามันสิยากบ่ยากแบบ
ตัวได้เสร็จนะ เดี๋ยวเขาเย็นอันนี้นะ
อืม
และ
อืม
และมันแซ่บกว่า
เดี๋ยวตัวนี้นะ
อืม แซ่บกว่า
เด็ก เด็กที่ร้านนี้เนี่ยว่าเสร็จนะ
อืมเข้ม
อืมแล้วลูกก็ลวกมาแข็งนี่คือกัน เอาอุ่น แซ่บ
อันนี้ <coughs> สั่งข้าวมาเขาเลย ฮอลิเดย์
สบายดี
ยกมือพร้อมแล้วว่า <laughs> ยกมือพร้อมแล้วว่า
สบายดี
บักล่านักแกเซอร์
อืม
แค่ดอกหอม
ท้อนแห้ง
กินข้าวใหญ่ๆเด้อจังตุยคือสาว
ของน่าจะเป็น
ข้าจะดื้อ
อืม เออกระสูงอีกแล้วเยอะอีกแล้ว มันทำเยอะให้มัน
มักเธอบ่เปื่อยซ้ำ
เนาะ งั้นบ๊ายบาย เอาลูกคือบุ้ง คือบ่ หึเป็นไงเลย
มักเลิกกันโคตรจัง
อืม
แต่ขึ้น
แล้วบอกเริ่มให้ดู อืม เฮ้ยงอกงอกนี่กิน มันเกิดกิน อืม เหรอ
อะไร
หาสร้างขึ้นมา เก็บมือ ล้าง
เพิ่มมา
อืมแล้วเก็บ มันไม่จะเลือกเก็บ ก็เลือกแซ่บของมึง ตัวนี้ โอ้
ข้าวสุกอีกคนแซ่บอีกคน
อืมเข้มกัน
อ่ะทุกคนเฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย วันนี้เฮาก็สิหาได้ลงไปหาอาบน้ำอาบในนอนแล้วทุกคน สิหาอาบน้ำนอนพักผ่อนแหละมื้ออื่นนี่เฮาสิว่าพากันขึ้นป่าทุกคนเลย ขึ้นกับสาวลาวน้อยบ่ไล่เนี่ยก็ว่าสิชวนบ่โดขึ้นพร้อมทุกคน จังใดก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้เสมอคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอฝากไว้แต่เท่านี้ก่อนทุกคนพบกันในคลิปต่อไปสบายดี